เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเดินทางไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือ เอ็น บี ที ร่วมวงกูรูฟุตบอลชื่อดังประกอบด้วย บิ๊กจ๊ะ สาธิต กรีกุล โค้ชเตี้ย สะสม พบประเสริฐและ “เอก แฟนพันธุ์แท้ฟุตบอลออกอากาศสดช่วงวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกซึ่งมีการแข่งขัน สี่ คู่ประกอบด้วยกลุ่ม อี สวีเดนพบกับโปแลนด์และสโลวาเกียพบกับสเปนรวมทั้งกลุ่ม F ซึ่งโปรตุเกสพบกับฝรั่งเศสและเยอรมันพบกับฮังการีทั้งนี้ในช่วงการร่วมรายการดังกล่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอนุชาได้วิเคราะห์การแข่งขันระหว่างสโลวาเกียกับสเปนว่าสเปนน่าจะฟอร์มดีกว่าและจะสามารถทำประตูได้ถึงสามประตูขณะที่คู่ของสวีเดนพบกับโปแลนด์เกมการแข่งขันน่าจะมีความสนุกสูสีแพ้ชนะกันไม่เกินหนึ่งลูกซึ่งผลปรากฏว่าสเปนถล่มสโลวาเกียขาดลอย ห้าถึงศูนย์ และสวีเดนชนะโปแลนด์ สามถึงสอง ทำให้สวีเดนผ่านเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม อี จากการวิเคราะห์ของรัฐมนตรีอนุชาทำให้ บิ๊กจ๊ะ สาธิต กรีกุลถึงกับยกย่องเป็นอาจารย์แฮงค์ขณะที่โค้ชเตี้ย สะสม พบประเสริฐชื่นชมรัฐมนตรีอนุชายกเป็นเซียนบอลในวงการที่มองเกมขาดจากประสบการณ์ที่เคยเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนอกจากนี้ในช่วงของการสนทนา บิ๊กจ๊ะยังเผยถึงความสนิทในช่วงที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอนุชาเคยดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทยพร้อมขอเรียกพี่แฮงค์ระหว่างการพูดคุยสร้างบรรยากาศสนุกสนานตลอดการวิเคราะห์ก่อนการแข่งขันกลุ่ม อี สวีเดนโปแลนด์และสโลวาเกียสเปนเป็นอย่างมากขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอนุชาเปิดเผยว่าตัวเองมีทีมในใจที่ติดตามเชียร์มานานคือทีมชาติเยอรมนีเพราะเป็นทีมที่แข็งแกร่งดูเหมือนเป็นทีมที่ไม่มีอะไรแต่เมื่อแข่งขันครั้งใดก็สามารถเข้าสู่รอบลึกๆได้และประสบความสำเร็จบ่อยครั้งแสดงให้เห็นถึงความเป็นนักสู้ของทีมอินทรีเหล็กรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอนุชากล่าวเพิ่มเติมว่าทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรวมทั้งตัวเองมีความรู้สึกพอใจที่ได้เห็นคนไทยมีความสุขจากการได้ดูการแข่งขันฟุตบอลระดับโลกซึ่งนายกรัฐมนตรีมีความตั้งใจในการส่งมอบความสุขแก่ประชาชนชาวไทยให้ได้ชมการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ฟรีผ่าน เอ็น บี ที ช่อง สาม ทรูวิชั่นและ พี พี ที วี โดยได้ดำเนินการออกอากาศการแข่งขันทุกแมตช์จำนวน ห้าสิบเอ็ด แมตช์ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ลบสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ประชาชนไม่พลาดการแข่งขันนัดสำคัญพร้อมนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอนุชายังได้ขอความร่วมมือประชาชนติดตามชมการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ด้วยความสนุกไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันโดยเฉพาะการพนันออนไลน์ซึ่งมีความผิดตามพระราชบัญญัติการพนันมาตรา สิบสอง มีโทษจำคุก สอง ปีหรือปรับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอีกด้วย